ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็มาอยู่กับรายการ JOZGAMERTV กันนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Yu-Gi-Oh กันนะครับ เมื่อกี้แค่ไปแล้วแหละ แต่มัน fail นิดหน่อย เออมา เล่นกัน โดเอ้ย fail โดเอ้ย fail fail โอเค ค้อนเรายิ่งใหญ่ นี่ทุบผมบอกแล้ว โอเคซีคอนทูโก ผมเริ่มก่อนใช่ไหม มาผมจะมาถล่มยูกิจูไดโดยเฉพาะเลยครับ จบการ์ดครับ โอเคครับ เซตไปครับ ใช้ก่อนเลยครับ เผื่อมันเป็นไม่ดีมีร้ายครับ ทำร้ายครับ โอเค เพื่ออะไรวะ โอเค ถ้ามันตีมาครับ แต่ผมไม่ค่อยอยากจะทำลายเท่าไหร่นะเบอร์เลดี้ ตีมาจริงว่ะ โนโนผมมันตายอยู่แล้วอ่ะ สองพัน ตายครับ ไม่ตายเหรอ ไม่ค่อยเข้าใจว่ะผม โอเคอยู่กันมาเลย ตีไม่เข้าอย่างแน่นอนใช่ผมดิ มันต้องเป็นพลังสองพันขึ้นนะ อ่ะตีตายซะ เห็นไหมผมเทพกว่ายูกิจูไดครับ ถ้าให้ผมเล่นได้เขานะ โอเค ไม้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 เฟสสอง เอ้า เปลี่ยนเพื่อ เออ ช่างเถอะ อะไรวะ ทิ้งครับลงมือทั้งหมด ผมก็ไปด้วย โอ้ เนโอ เนออสมา สองเวอร์ชันเนออสดีกว่า ฟิวชั่นครับ ฟิวชั่นครับ ดูคิดไม่ออกเลย เป็นป้องกันเงิน เมื่อกี้กดผิด คิดไม่ออกอ่ะ เซตก่อน สองพันห้า โอเค โจมตีเลย แล้วก็ใช้นี่ตี สองพัน มาแล้ว ไป ไปไหม ไม่ไปทำไมวะ โอเค การ์ดมันมือเต็มยัง หายละโมบ Yes. อะไรวะ รีเล็ก หนึ่งตัวมูฟมอนเตอร์ มันหมายถึงอะไรวะ ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมั่นใจ รีเลสมูฟ อะไรวะ รีเลสวันมู มอนเตอร์บี อะไรวะ ดิสโต อะไรวะ What the fuck สองพันอีก เฮ้ยมอนเตอร์เราไปแล้วครับ ผมไม่รู้เอฟเฟกต์เนื่องจากที่ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกโอเคครับ จบเลยครับ เฮ้ย ชูการ์ด อะไรวะ มาสิบ ตีกลับได้ครับ เอา คงมันถาวรเหรอ โอ้ชิบหายแล้วเป็นเรื่องแล้วครับ โอเค พี่ชาเลยครับ เออกับวันนี้ได้ สองพันสาม ทีนี้กัน อะไรวะบาเรีย ชิบหายละ ตายโอเค อืมเล่นอย่างงงๆว่ะเออแต่มันก็หนุกอ่ะ คุริโป โอเคครับจบเชิญ เราไปพันห้า ไม่ค่อยคุ้มเลยว่ะ โอเคครับเพื่อไม่ต้อง fusion gate fusion ที่ยิ่งใหญ่ครับ เป็นเป็นจุด ฟิวชั่นเนี่ยนะ ไม่สามารถโจมตีได้ในสามตา โอเคถือว่าเป็นการตั้งหลัก ฉันเชิญเพิ่มมาสองเวยอ่ะ สองเวยเป็น ตอนนี้ลงครั้งที่สองมันกลายเป็นเนออสใช่ไหม แล้วมันสามารถฟิวชั่นกันได้ใช่ไหมล่ะ ไม่ได้อยู่ดีอ่ะเออ โอ้วางแผนครั้งยิ่งใหญ่ว่ะ ฮะ ขอจัดการนี้ครับ ตัวอะไรดีว่า พลังสูงสูง ฮันนัทเทอร์นีออส ทองเวยสองตัวนี้ ตึบแล้วก็ตึบ โอเคการแรงมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันทำลายนั้นด้วยไหมเราสปิริตไม่เอา เอ้ยมันเตอร์ไม่เอา ทิ้งการ์ด จั่วการ์ดตามที่ทิ้ง จั่วการ์ดสองใบ เซตไปก่อน โอเคจบ turn เออสาม ตาแรกโจมตีไม่ได้ เขาก็โจมตีเราไม่ได้ จะเอาดีไหมว่า ค่อยก่อน ค่อยก่อนครับ เสียห้าร้อยไปเรื่อยๆ โอ้ อืม ค่อยกิน เดี๋ยวเรา เราจะไม่ยอมครับ ใช่เลย ใช่เลยครับ ทำลายการ์ด ไปนี้แล้วกัน ตีเลยครับ โอ้ ตายครับ โอเค จบเถอะแล้วกัน แบ็คโฮมันทำลายการ์ดเวทใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวการ์ดเวทก็เก่าจาก เสียทีละห้าร้อยค่าตัวตายชัดเลยอ่ะ อืมปาร์คแมน เป็นเฟส ลงครับ ตีเลย ตีครับ ตายซะ ในยูกิจุไดเครียดมากครับ ตีเลยตรงครับ อืม ตายคู่ จบเทิร์นไม่วัน เพื่อป้องกันการซีมองเทงของพวกเราครับ โอเค เสียสามร้อยไปเรื่อยๆเลย ฟิวชั่นนะ โอ้ มา ลงไม่ได้เหรอ โอเค จบเทิร์นก่อน เหลือแค่นี้จะสู้ผมได้เหรอ เสียห้าร้อยไปเรื่อยๆจบเทิร์นนะ ฟิวชั่น เป็นตัวอะไรวะ ตัวนั้นเลยเหรอ ถ้าตีมา ถ้าตีผมตายนะ เย่ใช่ครับ ครับอันนี้ อืม no no โอเค เบลเลดี้ ผมชนะแล้วแหละ โอเค เขาท้าผมไปครับ โอเคครับ ตีเลย การ์ดใบสุดท้าย ตายครับ คุณแพ้ เย้ ยูวินครับ โอเคครับ save สิครับ save สิครับ โอเคครับ จะรออะไรอยู่ครับ โคล่ามาร์เหรอ นิว การ์ดใหม่เหรอ โอเค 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 ครับ โอเคครับ การใช้ก็ขอจบสิ้นกันเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กด favorite และอย่าลืมคอมเมนต์ว่า JOZGAMER เทพขนาดไหนครับ สวัสดีครับ